บัดนี้วันที่21กระกฎาคม2568เป็นครั้งที่82ที่ข้าพเจ้านางวลีรัตเกษมสุขขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน อรหังสมาสัมพุทโธปะคะวาพุทังปะคะวันตังอภิวาเทมิสวาขาโตปะคะวตาธรรมโมธรรมมังนัมมัสมีสุปฏิปัโนปะคะวโตสาวะสังโคสังคังนัมมิอรหังสมาสัมพุทโธสุจีลังปริณีพุโตคุณนหีธารามานุธานีปารมีหีจาริสติยาวะจีวังอะหังพุทังธรรมมังสังคังสารนังคโตปูเชมิลัตตาณตายังธรรมมังจรามีโสตินา สัมมันตาจักกวาเรสุอัตตราคาฉันตูเทวตาสัทธมังมุนิราชสัสสสุนันตูสขาโมขะทางสกักเกกาเมจารุเปคิรีสิขาราตาเตจันตะ ลิเควิมาเนทีเปละเทจคกาเมตารู้วะนาคาหาเนเคหาวัตุมีเขเตปุมมาจายันตุเทวาชลาธาลาวิสเมยาคาคันทปานาคาตีสันตาสันติเกยังมมนิวราวาจานังสาธาวเมสุนันตุธรรมมสวนากาโรอายมปทันตาธรรมมสวนากาโรอายมปทันตาธรรมมสวนากาโรอายมปทันตาณโมตัสสะปะกวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนโมตัสสะปะขวัโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะะ โมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพ, um พุทธังสารน kind of ังขจามีธรรมังสลาหนังขจามีสังฆังสารนังขจามีทุติยัมปีพุทธังสารนังขจามีทุติยัมปีธรรมังสารนังขจามีทุติยัมปีสังฆังสารนังขจามีตติยัมปีพุทธังสารนังขจามีตติยัมปีธรรมังสารนังขจามีตติยัมปีสังฆังสารนังขจามี นาทิเมสารนังอัญญพุทโธเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวัเชนะโสทิเมหนตุสัพพะธานาทิเมสารนังอัญญธรรมโมเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวัเชนะโสทิเมหนตุสัพพะธานาทิเมสารนังอัญญสังโฆเมสารนังวะรังเอเตนะสัจจาวัเจนะโสทิเมหนตุสัพพะธา พุทธังนะเมรัตนาปูตาสารีและจิตตังทำมังนะเมรัตนาปูตาวิสุทธิสารังสังขังนะเมรตนาปูตัสูสีลารีถีเอตังนะเมติรัตานังรัตนาจายาวะหังสัมมาสโมสาลีตาวัตุวิเศษสาภูตังอัญโยยานุตตาคุณโยคาวะสัมปวัตตังอาสุเมตายมหิปิตาเทวายาทีทันเตเอกังวินาทิตาเลสามาสัมภเวนะโลเกกัตาจีจาจีเลนจ่าปาตุภูตังคัมภีรยานวิสัยยังอติทุธา สัทางวินโยหีปันีิตาชาเนหิวิชันญารูปังโรกัมหิเกหิจิกาทายจุปาราภานิยังเกสันจีสุทุวิธิตังคุนากายาตายะนามานาเมหิเยวะชานาตายะสุวิสุตังปีสามุ ปัสสตังมานาสีสุทธาปัสสทัทธานาังปุญญาติกานามาสามุตตามาุณนาภูมังทุขาปามุจานาตมุขาสารานังคาตานาังปูชาลเหสุปารามังอาภิปูชาเนยยังนิพานาสจิกิริยายุปานิสาย,ยทังสัมมากิเลสะมาลาโสทนาสีธิยาจาสาธุหอัตากูสาเลหุปาเสวนียังตานีหิจาปิสารานังคามานียามววัสสะ มาหิตังปีลาตานังสารานังคะตัมหารัตตันทิวังคาหน้านีสูนามาสามานาปูเชมาจาปีสาสาตังสุปัสนาจิตตาตัฐานุปาลิจาลิยาสาธลาตาจาปุญเยนะตัฐาสุเกนะเตนะสุขีภาเวโมเตเชนะตัสสะจ่าสัาปีสุวัติโหตูเยเจทะ โยเจธาธรรมวินายมเหปามาณาผูโตโลกุตาลาพิสามาโยนิยาโตสุโพชังตัสโปานิสายะจายายายัมปิโหตุวัตถุตาเยบาลีจิตโตสุปาสาทากาโลโยจากุมาโมหามาลาปักกัตโทสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปัสาวินิโมจายันโตปาเปสีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวะรันตังสิละสานะ มามิโลกาสนานาทันจาวินายากัญจาตันเตชะส,สาเตชยา,าสิทีโหนตูสัพันตารายาจาวินาสาเมนตูธรรมโมทะโชโยวิยะตาสาสาธุทัสเศสีโลกาสาวิสุธิมากขังนินยานิกโกธรมธรมมาธาราสาธาลีสตาตาวะโหสันติกาโลสุจนโนสัมมัง ธรรมังวรันตังสีสานะมามีโมหะปาทาลังอุปาสันตาธาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทิโหนตุสาพันตารายาจวินาสาเมนตูสาธรรมะเสนาสุขตานนโคโยโลกาสปาปูปังกีเลสาเชตาสันตุสายังสันตินิโยชะโกจะสวาขาตาธรรมังวิตีตังกาโรตีสังฆังวรันตังสีสานะมามีพุทธานุพุทังสามาสีลาท่ทิงตันเตชะสาเตชะยะสิทิโหตูสาพันตารายา จาวีนาสาวเมนตุนะโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสีโนนะโมอุตตมะธมัสสาสวะขาตเสวะเตนิธะนะโมมหาสังฆาปิวิสุทธาสีระทิทิโนนะโมโอมาตยารัตสาลตานาตยัสสะสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสวัตถุตายัสปีนะโมการปะพาเวนะวิขัชันตูอุปัฏฐเวนะโมการานุภาเวนสุวัตถิโหตูสัพพานาโมการาสเตเชนาวิธิมา ยีหวมีเตชะว่า เอวันเมสูตังเอกังสมะยังพักาวสเกสูวิหารติกาปีระวัตถุสามิงมาหาวในมหาตาพิขูสังเขนะสทิงปัญจามตหีพิขูสเตหีสัพเพเหว่าอรหันติตหิทาสาหิจารุกาทาตุหีเทวตาเยปุยยนะสันนิปติตาหุนเตพักาวันตังทัสสานายาพิขูสังคัญจ่าถักขจตุนนางสุทาวาสกายิกานางเทวนางเอตตาทาหูสีอายังโคพักาวสเกสูวิหารติกาปีระวัตถุสามิงมาหา ว่เนมหาตาพิขุสังเคนะสัตติงปัญจามเตหิพิขุสเตหิสเปหวะอรหันเตหิทัสสหิจารโกาธาตุหิเทวตาเยโวเยนะสันนิปปติตาหนติภะคะวันตังทัสศนายาพิขุสังคัญจายานุนามยัมปีเยนะภะคะวะเตนุปัสสังกามยามาตอาจุปัสสังกามิตาวะภะคะวะโตสันติเกปาเจกาคาถาภาเสยามาติ อัทโคตาเทวตาเสยยะถาปีนามาภาละวะปุริโสสัมัญชิตตังมาภาหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาภาหังสามินเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระหิตาภาาวตโตปุระโตปัตุระหังสุอัทโคตาเทวตาภาคาวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถังสุเอกามันตังทิตาโคเอกาเทวตาภาขาวโตสันติเกอิมังค่าถังอภาสีมหาสามายโยปวานาสามิงเทวกายาสามาคตาอาคาตัมหาอีมังธรรมะสามายัง งคาขีตาเยวะอาปราชิตาสังคันติอาทโคอาปราเทวตาภักขวโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีตาตาราพีฆาโวสามาทาหังสุจิตตังอัตโนุชูมากังสุสาราธิวาเนตานิคาเหตตาวะอินทิยานิลักขันติปันธิตาติอาทโคอาปราเทวตาภักขวโตสันติเกอีมังค่าถังอาาสีเชตวาขีล่างเชตวาปาลีสังอินทาขีลังโอหัจจมาเมชาติจารันติสุทาวิมาราจักรุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติอาทโค อาราเทวตาพระคาวโตสันติเกอีมังคาทางอาาสีเยกจีพุทธทางสารนังคาตาเสนาเตคามิสันติอปายาปูมิปะหายามานุสังเทหังเทวกายางปาริปูเรสันติติอาทโคโผว่าวพิขูอามันเตสิเยพุยนะพิกาเวทัสสุโรกาธาตุสุเทวตาสนิปติตางหุนตีตถาคตตั้งทัานายาพิขุสังคันจะเยปิเตพิกาเวอาเหสุงอติตามัทนานัรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสามปีพระวันตานังเอตาปรามายววเทวตา สันนิปาติตาอเฮสุงเสยยาถาปีมายาหังเอตาราหิเยปิเตพิกาเวพระวิสันติอนาคตาตัมมทนานัครหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระวันตานางเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปาติตาพระวิสันติเสยยาถาปีมายาหังเอตาราหิอาจิกิสามิพิกาเวเทวกายานางนามานิกิตาิสามิพิกาเวเทวกายานางนามานิเทศิสามิพิกาเวเทวกายานางนามานิตังสุนาทาสาทุกังวานสิกโรธาพาศิสามิเอวะ พันเตติโคเตพิคูพระข่าวโตปัจจโสสุงพระข่วว่าเอตาทะพูจะสีโลกามนุกัสสามิยะถาภูมมาตาทสีตาเยสีตาคีรีขะพะลังปะหิตาตาสัมมาหิตาปุถุสีหาวัสันรีนาโลมะหังสาพีสัมพุโนโอทาตามานาสาสุทาวิปัสนามานาวิลาพิญโยปัญจสติยตวาวันเอกปีละวัฒเวตาตอามันเตยิสัทธาสาวเกีสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาธาพิกาโวเตจ่าอาตาปะมะการุงสุตตาวาพุตส สาสสาานังเตปาตูราหูยานังอามะนุสานาทัสานังอเปเกสตามาทคุงสหัสังอาทาสตาลิงสตังเอกสหัสานังอามะนุสานามาทธสุงอเปเกนันตามาทคุงที่สาสภาพุตตาอหงตันจัสภอภิญญายาววัคิตะวายนะจักรุมาตาโตอามันตยิสัตถาสาวเกสหเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะโวเยโวหังคิตยิสามิคิราหิอนุปุปสะโสสตาสหัสาวะยาขาภุมมากาปิราวัทวาอิทิมันโตชุติมันโต วันนาวันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกาโมภีกูนางสามีติงวะนังชาสหัสาเหมาวตายานานาตาวันนี้โนอีธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกาโมภกขูนางสามีติงวะนางสาตาคิราติสหัสายคานาตาวันนี้โนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโนโมทัมนาอภิกาโมภีกูนางสามีติงวะนางอิเจเตโรลาสาหัสายคานาตาวันนี้โนอิธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสีโน โมานาอภิกามุพิกูนางสามีติงวานางเวสามิตาปัญจสตายากานานัตตวันนี้โนอีทีมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสัสีโนโมทมานาอภิกามุพิกูนางสามีติงวานางพุิพีโรราชาคาหิโกเวพุลรสนีเวานางพินโยนางสตาสหัสังรักขานางปายีรูอันสติิพุิพีโรราชาคาหิโกโสปาคาสามีติงวานางปุรีมันจาที่สังราชัทตารถโทปัสสัตติคันทภานางอาทิปติมหาราชยาสัสีโสปุตตาปิตสภะ โออินทานามาหะพระราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามานาอภิกามุภีขูนางสามีติงวานางทักขีนจะาที่สังราชาวิรุณโหตับอัสสตติภูมิพันธานางอาทิปฏิมหาราชยาสศีโสภุตตาปิตัสสะทะหาโูอินทานามาหะพระราอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามานาอภิกามุภีขูนางสามีติงวานางปัญจิมันจะาที่สังราชาวิโรปโคปัสสติ นาคานังอาทิปติมหาราชายาสิีโสภูตาปีตัสสภาหาวูอินทนามามหาภะราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสิีโนโมทามานาอภิการมุงพิขูนางสามีติงว่านางอุดรัญจาที่สังราชากุเวโลตังภาสาสติยาคานังอาทิปติมหาราชายาสศีโสภุตาปีตัสสะภาหาวูอินทนามามหาภะราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสิีโนโมทามานาอภิการมุงพิขู่นางสามีติงว่านางกุริมาที่สังทตาลโททกีในนาวิลุนหะโก ปจิเมนาวิรูปโคอุเวโรอุดะรังที่สังจตาโรเตมหาราชาสามัญตาจตุโรที่สาธทันลามนาอัตังโสวะเนกาปีละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอคูวันจานิกาสาธามายากูเตนตุเวเตนตุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกาเสโทจากินนคันทุนีคันทุจาปนาทูโอปามัญโยจเทวสุโตจามาตลิจิตาเสโนจากคันธะโพนาโรราชาชาโนสาโพอาคูปัญจสิโคเจวะติมพารุสุริยาวัชสะเอเจจันเย สาราชานโนคันทัพภาสหาราชูพีโมทามานาพิกามุงพี่ขูนางสามีติงว่านางอาฐาคุณลาภะ สานาคาเวสาลาสหต์ชกากัมพระลาตตาลาอาคูปายาคาสหายติพิยามูนาทตาลาถาอาคูนาคายาสีโนเอลาวันโนมหานาโคโสราคาสมิติวานังเยนาคาลาเชสหัสหารันตีทิพาทิชาปักวิสุทธจักูเวหายาสาเตวนามาชาปตาจิตตาลาสุปนาอิติเตสานามังอาภยันตานาคาราชานามาสีสุปนาตเขมามากาสีพุทโธสนาหิวาจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปนาสารานามากังสุพุทธัง ชีตาวชิราหะเทนะสัมุทางอสราสีตาพาตารุวาสาวเสเตอีที่มันตัสยสีโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวขาสาวิปชิติสุชิติปัปาราทนาโมจีสหัสตันจ่าพารีปุตตะนังสะเพเวโลกจานามกาสันนายหิตว่าพระลิงเสนนางลาหูพันธาโมปาง้ามงสามายโยธานีปัทเตพิคูนังสามิติงวะนาง อาโปจเทวาปัตวีจเตโชวายโยตันฐาคมงวารุณาวารุณาเทวโสโมจายาสสาสหะเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสีโนทาเสต ทศทากายาสเปนนาตาวันนี้โนอีทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนมทภมานาอภิกามุงพีขูนังสามีติงวานังเวนทูจัเทวาสหาลีจารสมาจาทุเรยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตาณขตานิปุรักิตาวาอาคูมันทาวาราหกาวาสูนังวาสาวโสโทสโกปาค้าปุรินทาตุทสิทธิทศทากายาสเปนนาตาวันนี้โนอีทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโต ยัสสีโนมุมามนาอภิกามงพิกูนาสามีติงวะนางอาทาคูสาหาผูเทวะสารามคีสีขาลีวาอริถากาจารโรชาจาอุมาปุปาณิภาสีโนวารุนาสาหาธรรมมาจากจุตานจาเนชกาสูเลยยาลุจีลาอาคูอาคูวาสาวาเนสีโนทาเสตทาสาธากายาสเพนานาตวันีโนอิทิมันโตจุติมัโตวันนาวันโตยัสสีโนมุทามนาอภิกามงพิคูนางสามีติงวะนางสามานามหาสามานามนุสามานุสุตรมามคิด ทาปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอาถาคูหะระโยเทวเยจ่าโลหิตาวาศีโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสสีโนทาศเตทสศทากายาสเพนานาตาวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสีโนโมทามนาอภิกามุงพีขูนั่งสามีติงวะนังสุการกะรุมหาอรุณาอาคูเวค้านาสาสาหาโอทาตากายาหาปามุคาอาคูเทวาวิจักขานาสธามตาหาลักขชามีสการจายาสสีโนทานายังอาคาป ชุนโยทิสาอาพิวัสติท่าเสตเตท่าสทากายะสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสีโนโมทัมานาอภพิกามุงพิกูนางสามีติงงไานางเขมียาตุสีตายามากัตถากาจายาสสีโนลัมพิตากาลามาเสตถาชุตินามาจะอาสาวะนิมานารติโนอาคูอาถาคูปารานิมิตาท่าเสเตท่าสะทากายะสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยาสสิโนโมทัมานาอภพิกามุงพิกูนางสามีติ วะนังสัตเทตเทเทวานิกายาสเพนานาตาวันนิโนนามันวเยนาอักันชุงเยจันเยสาทิสาสหะปาวุทธาสาติมาเขีลังโอคาตินามานาสาวังทักเขโมคาตารังนาคังจันทังวะอาสิตาตินางสุขมาปารามัตโตจ่ปุตตาอิทีมาโตสาหะสันนังโขมาโรติโสจ่าสปาคาสมิติงวะนังสาหะสามอพระมาโลกานังมหาพระมาพิเิถาติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากาโยยาสาสีโสทัสเฐทาอิสาลาอาคูปเจกาวาสวัตติโน เตสัญชามัชฌโตอาคาหาลิโตปาลิวาลิโตเตจสะเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมาเกมาราเสนาอภิการมิปัสสกนณาสามันทียังเอถาคันหาถาพันธทถาลาเกนาพันธามาถูโวสามัญตาปาลิวาเลธามาโวมุนจินถาโกจีนาอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอาเปสายิปานีนาตละมาหจัสาลังกตตวานาเพราวังยถาปาวุสโกเมโคธานายโตสาวิชุโกตถาโสปจุธาวติสังขุโทอาสายังวาเสตัญจาสปัง พิญญายะวะวากิตตวะนะจักขูมาตาโตอามันตายิสัทธาสาวกีสาเสนราเตมาราเสนาอภิกันตาเทวิชานาถาพิกาโบเตสาอาตาปามากาลุงสุดตาวะพุทธาสาสาสานังวีตาลาเกหิปังกามุงในสังโรมันปีอินชายุงสะเพวิชิตาสังฆมาพยาติตายาสีโนโมทันติสหาพูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ อาเสวนาจะาพาลานางปันธีตานันจะเสวนาปูชาจะโพูชนียานางเอตัมมังคารามุตตามังปาติลูปาทีสาวาโสจะปุเพสากาตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปาณิธิตาเอตัมมังคารามุตตามังพาหูสัจจันจีปัญจวีนโยจาสุขีขิโตสุภาสีตาจะยาวาจาเอตัมมังคารามุตตามังมาตาปิตูอุปัฏฐานังปุตตาภาลาสาสังฆาหูอนาคูราจักกรมันตาเอตัมมังคารามุตตามังทานันจะธรรมจ่าลียาจะยาตากานันจะสังฆาหูอนาวัชานิกัมมานิ เอตัมมังคารามุตตะมังอาราติเวลาติปาปามัจฉปานาจัสัญญโมอัปามาโทจัตทำเมสุเอตัมมังคารามุตตะมังคาราโวจานิวาโตจัสันตุทีสากตัญญุตากาลีนะธรรมมาสาวะนัง เอตัมมังคารมุตตัมังคันติจาโสวะจ่าสตาสัมมะนานจ่าทัสศนังกาเลนะธรรมมาสัจฉาเอตัมมังคารมุตตัมังตถาโปจาพัมมาจาริยัญจาอริยสัจจานาทัสศนังนิพพานาสัชิกิริยาจาเอตัมมังคารมุตตัมังปุตตัสลาโลกาธรรมีหิจิตังยัสานะกัมปติอโสกังวิลาชังเขมังเอตัมมังคารมุตตัมังเอตาทิสานิกัรตวานะสัมภัธามาปาลาชิตาสัพพัธาโสทิงขัดสันติตันติสังมังคารมุตตัมันติยังกินจีวิตังอี สวาโหรังวาสเกสุวายังรัตนังปานีตังนาโนสามังอาทิตาถาคเตนะอีธรรมปีพุเทรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิหนตุขาดยังวิราคังอามาตังปานีตังญาติชาคคาสกยามุนีสามาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสาวัตถิกิจีอีธรรมปีธรรมเมรัตนังปานีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถโหตุยำพุทธเศถโทสุปริวันนาียสูจริงสามาทิมานันตาริกัญยามาโหสามาทินาเตนะสามโมนะวิชิติอีธรรมปี ธรรมเมรตนังปะณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยปุคาลาอัฏฐาสาตังปวสัทานสตาลีเอตานิยุคานิโหติเตทะขี่เนยยาสุขาตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหัพพระลานิอีธรรมปีสังเคระตะนังปะณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโหตุเยสุปะยุตนามาณสาทัานเฮนานิกามิโนโคตมาสาสะนำเหเตปฏิปตาอามาตังวิไคหะรัธามุธานิพุทิงพุณชะมานาอีธรรมปีสังเคระตะนัง อีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติถหตุคีนางภูรานางนาวังนาทีสัมภาวังวลาตาสิตายาติเกพาวัสมิงเตคีนาพีชาอาวิรุณหิชนทานิพันติทีลายัฐายัมปะอีโปอีธรรมปีสังเคละตะนางปนานีตังเอเตนะสจเจนะส,สุวัติโหตุ อัตตาหเวีชิตังเสยโยยาจาย,ยังอิตาลาปชาอัตตาทันตาสาโพส,สัสะนิจังสัญญาตาจาริโนในวะเทโณคันทโพนามาโลสหะพรโมนาชิตังอปาชิตังกะยีลาตถา,าลูปาสาัสสะชนตุโนภาสิตามิทางเตนะภะคะวตาชานาตาปัสาตาอารหัตาสัมมาสัมพุทเทนะเอธะตุงเฮมะอานุสาวนะมะปาลัมมะปารายามะาอิติกิรายามะาปิตากะ สัมปะทาเนนะมาตากะเหตุมานยายะฆะเหนะมาอาการลับ,บาริวิตังเกนะมาทิต ทนิชานาขันติยามาพะพพารูปาตายะมาสัมมาโนโนคารุยะถาตุเมเหอัตตนาวาชาเนยยะถาอีเมธัมมาอกุสลาอีเมธัมมาสาวชาอีเมธัมมาวินโยคาราเหตตาอีเมธัมมาสัมมาตาสัมมาทินาอหิตายะทุขายะสังวันติอัตตุเมเหปะชาเหยยะถายะถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยะถาอีเมธัมมากุสลาอีเมธัมมาอนาวชาอีเมธัมมาวินโยปัสทาอีเมธัมมาสัมมาตาสัมมาทินาหิตายะสุขายะสัง วัตันติอัฏฐาตูเมเหอุปะสัมปะชะวิเหยวิหะเรยาถาติอุปนิยติชีวิตามาปามายุชาโลปานีตัสสนาสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขคามานปุญญานิกายิราชาสุขาวานีอุปนิยติชีวิตามาปามายังชาโรุปานีตัสสนาสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขคามาโนโรกามีสังปะชะเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังยมวาจยะอุทัสเจตัสตังตัสสเปตัสสุขายโหุ ยังชีวามาโนปการโรติบุญยังธรรมโมหะเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขะมะมาวะหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจนเนนะทุกขติงขัดชันติธรรมะจารีสพเสังขาราานิจาติยถาปัญญายปัสสติยะถานิพินทติทุเกเอสามะโควิสุทธิยาสพเสังขาราทุกาติยะถาปัญญายปัสสติอะถานิพินทติทุเกเอสามะโควิสุทธิยาสเพธรรมะอนัตติยถาปัญญายปัสสติอะถานิพินทติทุ Okay. เอสามาโควิสุธิยาอ,อปัน,นากัฏฐานะเมเกทุติยังอาหุตากิกา เอตัทัญญายาเมทาวีตังคันเหยาอัปปนักังพราหงเวสลานังยันติปภาตาณีวานานิจะอารามาโลคเจตายานีมนุสสะพยาตจิตาเนตังโคสลรนังเขมังเนตังสลานามุตตะมังเนตังสลานามขมาสสะพาทุขาปะโมจติโยจาพุทธจะธรรมมันจะสังคันจะสารนังคาโตจตาริอริยสัจจานีสัมมาปัญญาญาปัสสติทุคังทุกขาสาโมปาทังทุกขาสัจจะอัตติกามังอาริยันจะอัตังคิกังทุกขปาส a 嗯。<noise> คามีนางเอตังโขสารนางเขมังเอตังสารณาโมตตามังเอตังสารณามาคัมมาสัมมาตุคาปะโมจติอาตีตังนาวะว่าเมืองยาณปฏิตังเกอนาคตังบุคคลไม่ควรกำเนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยาธาตีตังปเหเ็นั้นตังอัปปัตตนะนาคตังสิ่งใดร่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธรรมังตถาตถทาวิปันสติอสังเฮลังอสังกุปังตังวิธามนุพระรูหาเย บุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งหนึงให้ปู่ป่งเทิดอาเจวะกิจมาตัปังโกชัญญามรณนางสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาหิโนสังฆารันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนา่างนั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหรรตะมาตันทีตังตังเวพัตเถกะละโตติสันโตอังจิกะเตโมนีติภาโมนีผู้สงบย่อมเรียกบุคลผู้มี ปกติอยู่อย่างนี้มีความเปลี่ยนให้เกียรตการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหลว่าผู้มีรราตีหนึ่งจเจริญด้วยประการชนี้แล ชลาธรรมามีชลาลังอนาตีตาเรา antis, painful. มีความแก่เป <sh am aya> ็นธรรมดาจะล่วงพนความแก่ไปไม่ได้พระยาที่ธรรมามีพระยาทิ่งอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาณะธรรมามีมาณังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพนความตายไปไม่ได้สเพหีเมปีเอหีมานาเปหีนาณาพาโววินอาพาโวเราจะเล่าเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พักๆจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมาจกกรรมหีกรรมมาทายาทากรรมโยนิกรรมมาพันธุกรรมมาปฏิสั เรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ตีตามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกะริสามีกัลยานางวะปาปะกังวาตัสสาทายาธาภะวิสามีเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอัมเหหิอภินทานตาเจเวขีตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทิน ทุขาปัตตาจานิทุกขาพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจนนตานิโสกาหนตุสัพเพปีปาณิโนเอตาวตาจาอัมหิสัมภังคุญญาสัมภังสัพเพททเทวานุโมทันตุสัพ,พสัมปติสิทิยาธานังคทันตุสัทธายาสีลังลักขันตุสัพ,พทาภาวนาพิราตาหนตุขัดจ,จันตุเทวตาคตาสัพเพุทธาภะปปตาปจเจก,กานันจะยังพระหลังอรหันตานันจเตเชน,นะลักขันพันธามีสัพพสหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยพนามา ยาเทวตาสันติวิหาระวาสิเนทุเปคะเลโพธิคาเลแต่หิงแต่หิงตาธรรมะท่านีนะพระวันตูปูชิตาสดถิงคะรนเดทวิหาระมันทะเลเทลาจามัานาวการจับปิกโอสารามิการทานาปฏิอุปัสกาามาจารีสานิคมาจาอิสลาสปานาปูตาสุขิตาพระวันตุเตชลาผู้ชายเยปีจะอันธสัมภาวสังเสทะชาตาอัฐโวปะปฏิกานิญานิกังธรรมาวาลังปฏิเสติส เปย์โทคัสการรุนตูวสังคะอย่าง คาตุจีลังสาตังทำมวธรรมะทาราจะปกุคาราสังโฆหตุตสามาโควะอัธยะจะหิตายะจะอัมเหระคาตูสัตธังมัวสัพเพปิธรรมะจารีโนวทิงสัปปาปูเนยามะหัมเมอาลิยะเวทีเตหันธรรมายังปฏิทานคาถาโยภะนามาเสบุญญาสีธานีกาตสาญาณัญญานิกาตานิเมเตสัญจาภาคิโนหนตุสตานันตาปะมานกาเยปิยาคุณะวันตาจะไมหังมาตาปิตาทะโย ทิฏฐาเมจายะทิฐาวาอัญเยมาชาตะเวรินโนสัตตาติสันติโลกัสัมิงเตภุมมาจาตุโยนิกาปาเจกกาจาตุโอกาลาสังสารันตาพระวะพระเวยาตังเยปฏิทานามเมอนุโมันตุเตสยังเยจิมังนปชานันตีเทวาเตสังนิเวทะยุงมะยาทินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสตาโหตุอเวลาสุขะชีวินโน เกมัปะทันจาปปปนตุเต,าตสาเตสาสิชะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันนั่งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสีมีขันห้าแล่ขันหนึ่งแล่ขันสีท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล่ขอสัตว์เเเ่่าาาานนน้งออุโมมมทกด็ยไรบ การให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันกเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระโสดพระปริศและพระคาถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผนจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลงและทางธรรมขอโวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระก,กิ่งไพรีพินาโดยมูลนิธิสมเด็จพยานนสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร รอจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะสร้างในอนาคตขอจงเปรี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรและคํมมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธ์ุประการเทอญ